สวัสดีวันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหวยออก ซึ่งเราก็จะได้ลุ้นกันนะครับสำหรับ SET นั้นนะครับ ช่วงเช้าก็ลงไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จุด
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
ซึ่งมันก็เป็นจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด SET นั้นมีค่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จุดนั้น เขาจะมี แนวทางในการลงไปถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า จุดนะครับ อย่างที่เราเคย ดูดูกันไว้นะครับสำหรับราคา SET ครับ ช่วงเช้าก็ลงไป สิบ กว่าจุดนะครับ ตอนนี้อยู่ลบที่ สามจุดสี่ห้า จุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะลงนิดๆหน่อยๆนะครับก็ว่าอะไรกันไม่ได้นะครับ ดู ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent Spot นะครับ ราคาก็ต่ำกว่า ร้อย ดอลลาร์ครับ แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดี ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้าเก้า นะครับ ถ้าเราถ้าเกิดเราจะเข้าไปดูนะครับว่าราคาน้ำมันจะลงได้อีกหรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปดูที่ ลองดูที่ ดับเบิลยู ที ไอ ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูที่ช่องตัวที่เป็นชาร์ตนะครับ จะดูว่าจากค่านี้เขาสามารถที่จะลงไปอีกได้หรือเปล่า ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นลงมาที่เส้น อาจจะกำลังทดสอบเส้นสองร้อยวัน ก็คือถ้าเมื่อไหร่ทะลุลงมาเส้นสองร้อยวันลงมาก็ราคาก็จะลงได้อีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเจอเส้นสองร้อยวันเขาก็ดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นในวันสองวันนี้ราคาจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันก็จะค่อยดีดกลับขึ้นมา แล้วค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปตาม ตาม ตามเทคนิคของของกราฟของเรานะครับ กราฟของเราก็บอกว่าราคาที่หลังจากที่ราคามันขึ้นไปที่ด้านบนสุดนะครับ มันก็ sideway ลงมาต่ำสุดพอ sideway ลงมาต่ำสุดอยู่จุดด้านล่างสุดเขาก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆเพิ่มกลับขึ้นไป ทีนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีเหตุการณ์นะครับให้ ให้ราคานั้น ชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นไป แต่ถ้าเกิดไม่ไม่สามารถดีดกลับขึ้นไปได้มันจะทะลุลงมานะครับทะลุลงมานั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ราคาจะไปที่เท่าไหร่นั้นเราก็ประมาณการจาก time frame week นะครับว่าเขาจะไปที่เท่าไหร่ ถ้าเป็น time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็เป็นจังหวะเดียวกันนะครับ ก็คือลงมาที่จังหวะด้านล่างสุดนะครับทีนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสบายใจของนัก นักลงทุนนิดๆหน่อยนะครับ ที่ว่าราคากำลังลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนสุดนะครับ ราคาก็จะไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ สามร้อย กว่าไอ้หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราก็เตรียมตัวนะครับ ช่วงนี้ก็คือถ้าลดราคาลงให้รวดเร็วได้ก็ลงรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รวดเร็วเราก็มันจะพอกพูนขึ้นไปนะครับ ราคาน้ำมันจาก สามสิบ สี่สิบ บาท ก็จะไปที่ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงจังหวะดีนะครับที่มันลงนะครับ ก็คือจุดด้านล่างของ linear regression นะครับ ก็คืออย่างที่ ถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรเราก็ต้องซื้อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะซื้อนะครับ พอซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับก็แสดงว่าช่วงนี้นั้นเป็น อีกวันสองวันนะครับราคาจะลงอีกนิดหน่อยนะครับ ราคาก็จะลงมานะครับส่วนราคาเวลาดีดกลับขึ้นไปมันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับตอนนี้ราคาก็ sideway มาด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนราคาน้ำมันเราต้องซื้อเอาไว้แถวๆนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปมันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับในจังหวะถัดไปก็ว่าช่วงจังหวะตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะให้เข้าซื้อนะครับราคาต่ำนะครับแล้วก็อยู่เนี่ยเส้นสองร้อยวันนี้ก็มีเส้นสองร้อยวันต้านอยู่นะครับถ้าเกิดว่ายังสามารถรักษาระดับได้นะครับแต่ถ้าเกิดระดับ ไม่สามารถรับได้คือเขาทะลุเส้นสองร้อยวันลงมา ทีนี้ก็เป็นอันจบเกมนะครับคือราคาขาลงตลอดเลยครับถ้าเกิดสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันลงมาได้นะครับเราก็ภาวนาถ้าเกิดจริงๆก็คือเราต้องเอาคนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเป็นคนส่วนใหญ่เราก็บอกว่าราคาน้ำมันสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันได้แน่นอนมันต้องลงมาอีกแน่นอนนะครับก็ต้องรอจังหวะให้มันลงต่อไปนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็คือมันยังคงเป็น sideway up นะครับมันยังคงไม่เปลี่ยนด้านเพราะนั้นแต่ถ้าเกิดมันลงแล้วลงมายาวเรื่อยๆนะครับมันจะเปลี่ยนจากจังหวะขาขึ้นเป็นจังหวะ sideway down ลงมา sideway down ลงมาเราก็ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของของราคาน้ำมันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขาลงก็คือมันจะเป็นแค่ช่วงช่วงนี้นะครับถ้าเกิดมันสามารถรักษาระดับราคาได้และดีดกลับขึ้นไปนะครับทีนี้มันจะไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเราก็พากันต้องนั่งต้องนั่งทำใจนะครับถ้าเกิดมันจะขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับสำหรับราคาน้ำมันทีนี้ลองมาดูราคาทองกันหน่อยนะครับราคาทองนั้น Gold Spot ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ศูนย์สาม นะครับขออภัยนะทีนี้ก็เป็นคล้ายๆราคาน้ำมันเช่นเดียวกันคือมันอยู่ด้านล่างของ linear regression นะครับก็คือโซนด้านล่างนี้นะครับโซนด้านล่างสุดของตัว linear regression นี่นะครับถามว่าตอนนี้มันทำอะไรอยู่ครับมันก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นดีดขึ้นนะครับดีดขึ้นไปเลยหรือจะค่อยๆ sideway มาด้านข้างหรือจะ sideway down ลงมาจะมีสามทิศทางนะครับให้ตัดสินใจนะครับสำหรับราคาทองนะครับราคาทองนะครับนะครับถ้าถ้าท่านกำลังเล็งราคาทองอยู่นะครับตอนนี้ก็คือมันจะดีดกลับหรือว่ามันจะไปด้านข้างหรือมันจะลงมาด้านล่างนะครับเป็นสามทิศทางนะครับสำหรับราคาของกราฟนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นจังหวะนี้ก็คือว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับเราต้องเข้า ต้องเข้าถือตรงนี้เลยนะครับวันนี้ก็คือว่าเป็นจังหวะที่สวยงามนะครับเพราะว่า ทองกำลังตัดสินใจว่าจะดีดกลับขึ้นไปนะครับถ้าเกิดเขาดีดกลับขึ้นไปเขาจะไปที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เขาจะดีดขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับแต่ถ้าเราดูภาพโดยรวมนะครับตรงนี้ก็คือเป็นแนวโน้ม sideway down ทองยังสามารถลงได้อีกนะครับเพราะอะไรครับเพราะดู indicator ก็มี ดี ลบอยู่ตรงกลางนะครับมี เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับแล้วก็มี อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้ม sideway down ลงมานะครับตัวนี้ก็ราคาก็อาจจะมีกำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะไป ด้านข้างลงหรือว่าขึ้นข้างบนนะครับแต่จังหวะนี้ก็คือถือเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าเก็งกำไรนะครับถ้าดูจากแนวโน้มของเรานะครับคือเขามาลงสุดเสร็จปุ๊บไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะมีเหตุผลให้เขาค่อยๆดีดกลับขึ้นไปด้านบนมันถ้ามันเป็นตามเป็นจังหวะของกราฟนะครับก็คือเมื่อว่าลงต่ำสุดมันต้องขึ้นสูงสุดนะครับก็คือกราฟของเราจะมี จะเป็น ราคากับเวลานะครับไปทางขวามือนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบของ linear regression นะครับเมื่อขึ้นสุดก็ลงต่ำสุดเมื่อต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุดมันจะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจังหวะจะดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นจังหวะ sideway down นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะให้เข้าลงทุนนะครับเข้าจังหวะช้อนนะครับ สลับราคาทองนะครับทุกคนครับอันนี้เราก็บอกกันนะครับคือดูกันแบบคร่าวๆนะครับดูแบบคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับทีนี้เราก็ไปดูที่ราคาเซ็ตของเรานะครับถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ราคาที่อยู่ตรงนี้นี่ทำอย่างไรได้บ้างนะครับเราเราจะมองเขาเป็นจังหวะอะไรนะครับเห็นไหมฮะจังหวะถ้าเป็นเช่นนี้นะครับราคาก็เป็น doji doji ที่ อยู่หัวด้านอยู่ด้านบนนะครับก็หมายความว่าในวันถัดไปนะครับราคานั้นจะเป็นเช่นไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับราคาก็จะออกด้านข้างหรือขึ้นไปด้านบนคือราคาจะไม่ลงมาต่ำกว่านี้อีกแล้วนะครับนี่คือราคาที่ลงต่ำเรียบร้อยนะครับต่ำนั่นคืออยู่ที่พันพันหนึ่งร้อยไอพันพันห้าร้อยสิบห้านะครับจุดต่ำสุดของเขานะครับ หรือก็คือพันสองร้อยยี่ไอพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็คือจุดต่ำสุดก็คือตรง linear regression ด้านล่างนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงมาด้านล่างเสร็จปุ๊บนะครับราคาก็จะ ค่อยๆดีดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับราคาจะดีดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปด้านบนถ้ายังสามารถยืนต่อแล้วก็ทะลุไปได้มันก็จะสามารถไปต่อแต่ว่าถ้ามันไม่สามารถไปได้มันก็จะ sideway ลงมาตัวนี้ก็เช่นกันเมื่อเมื่อราคาลงมาเสร็จมันก็จะดีดกลับขึ้นไปแล้วถ้ามันไม่สามารถยืนได้มันก็จะดีดโค้งลงมาแล้วก็ทะลุลงมาที่ราคาไปที่ราคา พันสองร้อย พันสามร้อย พันสามร้อย ไปที่ พันสามร้อย พันสี่ร้อย นะครับราคาจะกดต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันเส้นสองร้อยวันที่อยู่แถวนี้นะครับเมื่อเส้นสองร้อยวันตรงนี้ราคาก็จะกดต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีแรงสะท้อนจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกราฟทั่วไปคือเขาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ก็ถ้าเป็นแนวโน้มเซตแบบนี้ก็ราคาก็จะทุกอย่างก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปแต่เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้ก็คือว่าเซตนี้แนวโน้มเป็นขาลงนะครับแล้วถ้าจังหวะ time frame week จะไปที่เท่าไหร่ time frame week ก็ยังคงลงต่อได้อีกครับเป็นจุดที่ลงต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันด้วยนะครับราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันก็ก็ยังถือว่ามีโอกาสจะดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ เมื่อมันลงมาต่ำสุดมันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้ามันดีดกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้ามันไม่ดีดกลับขึ้นไปแบบนี้มันก็ค่อยๆ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับมันจะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อเปลี่ยนแนว linear regression นะครับเดิมทีมันเป็น sideway up ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น sideway down ลงมานะครับ time frame week ก็จะ sideway down ลงมาทีนี้พอมัน sideway down ลงมาเสร็จราคามันจะไปที่เท่าไหร่นะครับเราต้องไปดูที่ time frame month นะครับว่าจุดต่ำสุดของเขานั้นจะไปที่เท่าไหร่นะครับดู time frame month นะครับจุดต่ำสุดมันจะลงมาที่อ่า หนึ่ง พันสามร้อยแปด บาทนะครับไอ้ หนึ่งพันสามร้อยแปด จุดนะครับก็เสร็จแล้วมันก็จะลงมาที่เส้นสองร้อยวันของ time frame week เนี่ยไอ้สอง time frame month นะครับจะลงมาที่เส้นสองร้อยวันของ time frame month อยู่ที่ราคา หนึ่งสองสามห้านะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมราคาถึงจะต้องลงมาที่ หนึ่งสองสามห้า ถ้าเกิดเขาไม่สามารถยืนอยู่ ยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ ตัวนี้ก็คือลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับก็แสดงราคาให้เห็นว่ามันสามารถลงมาได้อีกนะครับลงมาชนเส้นสองร้อยวันนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือเขาบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับถ้าดู Time Frame ของรายเดือนนะครับในเดือนนี้และเดือนหน้านะครับราคาของ SET จะคงจะลงต่อนะครับเดือนนี้และเดือนหน้านะครับเดือนนี้ก็ราคาลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เดือนหน้าก็จะลงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เดือนหน้านะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย คือมันเป็นจังหวะขาลงนะครับเนื่องจาก volume ออกนะครับแล้วก็ พี ดี ไอ ลบนั้นอยู่สูงกว่าเพื่อนแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นชี้ลงนะครับแล้วประเด็นสำคัญก็คือมี อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ที่ สี่สิบหก นะครับก็คือไม่มากเท่าไหร่นะครับจริงๆมันต้องอยู่ระดับห้าสิบ ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับราคาของ SET ก็จะมีแนวโน้ม sideway down ลงมานะครับทีนี้ก็คือมีเส้นสองร้อยวันรับอยู่นะครับถ้าเกิดไม่สามารถเด้งเส้นสองร้อยวันคืนตัวเองกลับคืนขึ้นไปได้นะครับราคาจะลงมาต่อนะครับก็น่าจะเป็นไปได้นะครับช่วงสิงหากันยานี่นะครับกันยาตุลานะครับจะเกิดเหตุการณ์ ที่ทำให้ราคานั้นพุ่งลงมานะครับอย่างนี้เราดูล่วงหน้าได้เลยนะครับดูสถานการณ์ของบ้านเมืองได้เลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนสิงหากันยาประมาณกันยากันยาตุลานะครับกันยาตุลานะครับสองเดือนนี้นะครับก็คือเป็นจังหวะที่เขาลงมาถึงตรงนี้พอดีนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า สามสิบห้า นะครับขออภัยนะครับเพราะฉะนั้น เราเมื่อเรารู้แบบนี้นะครับเราต้องจัดจัดพอร์ตของเรายังไงฮะเราต้องมีการลดพอร์ตนะครับลดพอร์ตเพื่ออะไรครับเพื่อรอรับราคาใหม่ๆนะครับตอนนี้คือราคาทุกอย่างกำลังลงนะครับเราไปดูครับดูภาพโดยรวมของเรานะครับว่าจาก most active ต่างๆนี้ที่ทั้งหมดนี้ทั้งมีทั้งแบงก์ลงอ่า ที ที บี ที ที บี อี พี ลงแล้วก็มีบ้านปูลงมีปตทลงนะครับราคากำลังลงไปนะครับยกเว้นส่วนที่เป็น Windows Dressing หรือเป็นที่เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับก็ยังคงมีโอกาสดีอยู่นะครับนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่ามันสวนกับราคาต่างๆที่กำลังลงมานะครับเมื่อเช้า Advance ยังยังลบอยู่นะครับเช้าก็ยังยังยังเสมอตัวนะครับช่วงเช้านะครับสำหรับ อี เอ ก็เสมอตัวนะครับครับก็เสมอตัวเช่นเดียวกันแต่ เค ที บี นั้นก็เป็นกลุ่มแบงก์ก็ลงมานะครับลงมาเล็กน้อยนะครับถ้าเราเห็นกลุ่มแบงก์จะเห็นว่า เอส ซี บี K-Bank ต่างๆก็เริ่มลงมานะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากธุรกิจเงินเฟ้อนะครับตอนนี้เริ่มจะไม่มีเงิน เข้ามาหมุนในระบบของบริษัทนะครับเมื่อไม่มีเงินหมุนนะครับราคายิ่งราคาบาทอ่อนนะครับก็ยิ่งทำการค้าขายลำบากเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นช่วงวิกฤตของ segment เกี่ยวกับแบงค์นะครับ banker banker ต่างๆ ก็กำลังอ่วมนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็คิดดูสิครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับใน อีกเดือน สอง เดือนข้างหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า แบงค์ยังอ่วมแบบนี้เรามีทิศทางขาลงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูในในตัวต่างๆนะครับไปดูที่อะไรดีครับ ไปดูที่ Market แล้วกันนะครับ ไปดูที่ Market แล้วก็ดูที่ Industry นะครับ ดูที่แบงก์ก่อนเลยนะครับ หาคำว่า Finance Financial ใช่ไหมครับ Financial ยังลงอยู่นะฮะ เส้นกราฟก็ยังเป็นขาลงนะครับ เห็นไหมก็จะค่อยๆ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ไฟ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 ตัวนี้หรือเปล่า ใช่ฟินนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะครับใจเย็นนะครับ หาคำว่าอะไร หาคำว่าแบงก์โอเคครับแบงก์อยู่นี่นะครับ แบงก์ก็ลงไป สี่ จุดนะครับ แบงก์นะดูของแบงก์แล้วกัน ดูกราฟของแบงก์นะครับ เพื่อจะมาประเมินค่าต่างๆนะครับ จะเห็นว่าแบงก์นี่ก็คือเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ราคาค่อยๆลงมา มีเส้นสองร้อยวันนั้นอยู่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ไม่ไม่สามารถที่จะพ้นพ้นเส้นสองร้อยวันที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ได้นะครับ ราคาก็จะร่วงลงมานะครับ แบงก์ก็จะลงมาที่ สองร้อย สองร้อยยี่สิบสอง จุด นี่คือแบงก์ของทุกแบงก์รวมมาเป็นกราฟตัวเดียวนะครับ อันนี้เราก็ดูแนวโน้มของแบงก์ล่วงหน้าเลยนะครับ ราคาอันนี้เป็น time frame day ไอ้ time time frame month นะครับ ก็คือเดือนนี้เดือนหน้าก็จะลงมา เดือนหน้าก็จะลงมา เดือนหน้าก็จะลงมานะครับ อันนี้เป็น time frame month นะครับนี่ time frame time frame month นะครับ คือเมื่อเป็นขาลงแบบนี้นะครับ ราคาก็ย่อตัวลงมาได้ตลอด เราไปดู time frame day นะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า time frame day ก็อยู่ห่างจากเส้นสองร้อยวันเยอะ time frame day อยู่ห่างจากเส้นสองร้อยวันเยอะ อยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน เพราะนั้นราคาจะขึ้นเป็นไม่มีนะครับของของ segment ของแบงก์นี่นะดู time frame time frame ของ segment bank นะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ จะเห็นว่าจะมีโอกาสในวันในในวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะดีดขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไส้เทียนที่ที่มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนะครับ มีแท่งเทียนอยู่ด้านล่างนะครับประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเขามีไส้เทียนอยู่ด้านล่าง แล้วถ้าเกิดวันถัดไปแล้วเขาสามารถที่จะเป็นไส้เทียนสีเขียวได้นะครับเขาจะเป็นสัญญาณการกลับตัวนะเป็นสัญญาณการ rebound ของราคาขึ้นไป ขอให้เป็นสัญญาณการ rebound นะแต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้คือเขามีโอกาส sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะลงมาที่ สามร้อย สามร้อยสิบ จุดนะครับสำหรับ time frame bank นะครับอันนี้คือทำให้เห็นว่าเราก็ควรที่จะลดพอร์ตเมื่อราคาเซ็ตลงนะครับ เมื่อราคาเซ็ตลงมันจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูจากจังหวะของเซ็ตลงนะครับหนึ่งเซ็ตลงเราต้องมีการลดพอร์ต rebalance พอร์ต rebalance พอร์ตของเรานะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าราคาต่างตัวต่างๆ จะค่อยๆดิ่งลงเรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับอ่ามันจะค่อยๆดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่รีบไปทางไหนนะครับนะครับ เพราะว่าราคาเมื่อเมื่อราคาลงมานะครับ จะเห็นว่าราคานั้นก็หลายตัวก็มีการเสมอตัวนะครับ มีการย่อตัว มีการค่อยๆคลายคลายตัวเองลงมานะครับ จริงๆตัวหลาย ๆ ตัวก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คือ ยังไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้ แต่ว่าเราคงยังคงยืนยันนะครับหลายอีกหลายตัวก็ตามที่มีจังหวะที่จะไปที่อย่างบ้านปูที่จะไปที่สิบ สิบเก้า บาทนะครับบ้านปูนะแบบบ้านปูที่จะไปที่ สิบเก้า บาทเราก็ยังคงยืนยันว่ามันจะไปที่ สิบเก้า บาท เพราะว่าจังหวะมันจะ sideway down แล้วมันก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับคือมันก่อนที่มันจะขึ้นไปมันต้องลงมาก่อน แต่ต่างกันกับของของ segment bank นะครับ segment bank นี่ก็เป็นขาลงนะครับเต็มตัวนะครับ ในแต่ละกลุ่มของของ เซ็ก นะฮะก็จะมีโอกาสลงไปต่อนะครับอันนี้เราไม่ได้มาพูดให้กลัวนะครับ แต่เราพูดให้เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวที่รับสถานการณ์นะครับ ทุกคนครับเตรียมตัวในการรับสถานการณ์ของเดือนหน้าที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดเดือนหน้านั้นราคาลงต่อนะครับ ถ้าเกิดเซ็ตยังคงลงต่อนะครับ มันทุกคนก็จะสบายตัวนะครับ ถ้าเกิดเราขายหรือว่าเราเราได้ขายสิ่งที่มันทำกำไรอยู่ตอนนี้นะครับ หุ้นทุกตัวที่อยู่ในมือใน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 พอร์ตของท่านทุกตัวนะครับต้องต้องไปดูนะครับว่าพอร์ตตัวไหนที่พอจะขายได้ท่านขายไว้ก่อนเลยนะครับเมื่อแม้ว่ามันตอนนี้จะขาดทุนกำไรนะครับ ท่านควรจะขายนะครับ อันนี้เราเข้ามาเตือนท่านก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นทิศทางของตลาดอย่าง กว้างๆนะครับ scope กว้างๆนะครับ ทุกคนถ้าเกิดเห็นแรงคือมันจะเป็นแรงสไลด์นะครับสไลด์ลงนะครับ sideway down ลงนะครับ ทีนี้เราก็รู้ก่อนชาวบ้านใช่ไหมครับ เราก็ ทยอยขายกันออกก่อนนะครับ เพื่อเพื่อได้กำไรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุน วี ไอ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านจะเป็นนักลงทุน วี ไอ ท่านก็ถือยาวไปเลยครับ ไม่ไม่ต้องมาเปิดดูนะครับ ก็ท่านก็ไม่ต้องมาสนใจใยดี ราคามันจะลงไปที่เท่าไหร่ ท่านก็ไม่สนใจนะครับ เพราะว่าท่านเป็น วี ไอ นะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านไม่ใช่ วี ไอ ท่านเป็นนักลงทุนเป็นช่วงๆหรือเป็นเป็นเป็นจังหวะจังหวะท่านก็ต้องมาพิจารณาดูนะครับ ว่าตัวไหนได้กำไร ท่านก็ดูดูกราฟแล้วก็คิดว่าน่าจะขายก็ขายนะครับ ขายแล้วก็อดทนนิดนึงนะครับ มาแล้วจากขายเสร็จปุ๊บก็รอดูจังหวะให้มันลงมาต่ำที่สุดก่อนนะครับ ตอนนี้เซ็ตยังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม ใช่ไหมครับ เราต้องรอให้มันลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ก่อนนะครับ ตรงนั้นจะเป็นจุดแรกที่จะเป็นจุดดีดขึ้นกลับขึ้นไปนะครับของราคานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตอนนี้ราคาสมมติ K-Bank อยู่ที่ สี่ บาทไอ้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดลงไปลงไปถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นี่ราคามันจะอยู่ที่ประมาณสักใกล้ๆหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยสามสิบ บาท พอเราไปซื้อ K-Bank ตอนนั้น ราคาจะถูกกว่าปัจจุบันเยอะนะครับ เสร็จแล้วพอซื้อที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทเสร็จปุ๊บ ราคามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนั้นคือจังจังหวะที่เราจะเข้าทำกำไรครั้งแรกก็คือ รอให้มันไปที่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาท แล้วเราไปซื้อตรงนั้นนะครับที่ราคาน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พอซื้อตรงนั้นเสร็จปุ๊บราคามันจะดีดขึ้นสวิงกลับขึ้นมานะครับ ราคาทุกตัวก็จะสวิงขึ้นมาตามเซ็ตนะครับ ก็จะบวกบวกขึ้นมาก็จะเป็นสัก หนึ่งร้อยสามสิบ เราก็ทำกำไร สิบ บาทแล้วนะครับ จังหวะนั้นคือจังหวะที่ทำกำไร สิบ บาทนะครับ พอทำกำไร สิบ บาทเสร็จปุ๊บ เราก็ออกมาดู เหตุการณ์ของตลาดก่อนนะครับ ว่าราคามันจะลงต่อหรือเปล่าถ้าลงต่อเราก็เราก็รอจังหวะที่มันลงสุดกว่านั้นนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะคอยดูในจังหวะของถัดไปของราคานะครับว่า ราคาจะลงต่อไปที่เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่เห็นอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นคือจริงๆมันก็ต้องสามารถตีฟิโบดูได้นะครับแต่จังหวะต่ำสุดของมันจะไปที่พันกว่าหรือ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ เราต้องไปรอดูอีกทีนะครับว่าจังหวะสูงสุดต่ำสุดมันจะเป็นเช่นไรนะครับ ทุกคนครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มามาให้ทุกท่านวิตกนะครับ ให้เราทำใจให้สบายนะครับ จัด mindset ให้สบายๆนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อทำการลดพอร์ตของเรานะครับ rebalance พอร์ตของเรานะครับ ให้ให้มีเงินสดนะครับ มีเงินสดเยอะๆนะครับกำจังหวะเงินสดเยอะๆตอนที่ราคามันร่วงลงไป แล้วเราเข้าไปซื้อเอาตอนนั้นนะครับ ไปช้อนเอาตอนที่มันต่ำที่สุดของตลาดนะครับ เราจะได้กำไรเมื่อเวลามันดีดกลับขึ้นมานะครับ ทุกคนพอจะเข้าใจนะครับ จังหวะของเราคือเป็นเช่นนี้นะครับ จังหวะตอนนี้แบงก์กลุ่มแบงก์ลง เคแบงก์ลงอะไรพวกนี้ลงนะครับ ก็เป็นจังหวะให้เราลดพอร์ตของเรานะครับเราดูทิศทางของสภาวะเศรษฐกิจ สภาวะโดยรวมมันยังน่าจะเป็นทิศทางลงโดยส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องลดพอร์ตของเราออกมา คือขายแล้วถือเงินสดเอาไว้เยอะนะครับถือเงินสดไว้ในพอร์ตของเรานะครับ ให้เรามีมีมีพอร์ตพอร์ตที่เป็นเงินสดเยอะๆดีกว่านะครับแล้วรอซื้อเมื่อมันถึงจังหวะต่ำที่สุดนะครับ อันนี้เราบอกท่านไว้ก่อนนะครับ นี่คือช่องเดียวนะครับ channel เดียวที่คาดว่าจะมาบอกทุกท่านให้เป็นแนวนี้ก็คือลดพอร์ต rebalance พอร์ตของเราให้ดีนะครับ ให้เหมือนกับให้เหมือนกับ ต่างชาติขายขายหุ้นเรานะครับ แล้วก็กองทุนก็ขายหุ้นออกนะครับ ทีนี้ก็มีแต่ชาวแมงเม่าที่เขย่าขยุ่มเข้าไปซื้อนะครับ ทีนี้ก็จะมีแต่แมงเม่าเข้าไปซื้อนะครับ เราก็ต้องออกอย่างเจ้านะครับ เราต้องมีเทคนิคเราออกอย่างเจ้า ออกอย่าง ออกอย่างนักลงทุนต่างประเทศ ออกอย่าง กองทุนที่ออกนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันนั่นแหละครับ เราทุกคนนะครับชม channel นี้ท่านก็ท่านก็พิจารณาอย่างเยอะนะครับ อย่ามาทำตาม <laughs> เราก็บอกหลายครั้งย้ำหลายครั้งแล้วนะครับว่าอย่าทำตามที่เราบอกทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากว่าท่านพิจารณาด้วยตัวของท่านเอง แล้วเราเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นจริง ๆนะครับ ก็คือว่า เป็นจังหวะ sideway down จริง ๆ นะครับ ท่านก็พิจารณาแล้วก็วางแผนให้ได้กำไรสูงสุดนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านเห็นว่า channel นี้ให้กำไรกับท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ขั้นสูงสุดก็ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกเอานะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาดู ลักษณะของหุ้นแต่ละตัวกันด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูค่าของเงินค่าของทอง ค่าของค่าของตลาดค่าของ น้ำมันนะครับ ว่าจะมีทิศทางใดนะครับให้ท่านพิจารณาดูนะครับว่าเป็นเป็นแนวโน้มใดนะครับ เราก็ใช้ความพิจารณาของท่านเองในการลงทุนทำเกมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ลดพอร์ตบัล rebalance พอร์ตให้ทันก่อนที่ท่านจะหมดเงินไปนะครับ ก็ขอความสุขสบายใจมีกับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ